ชมคะหลายคนนะคะเคยเห็นคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ที่มีคนเมาคนหนึ่งอุ้มหมากลับบ้าน แล้วก็กลายเป็นเรื่องราวโด่งดังนะคะ หลายคนแชร์กันในโลกโซเชียลค่ะ วันนี้รายการของเราไม่พลาดนะคะเชิญทั้งคู่มาพูดคุยกันแล้วนะคะ ขอต้อนรับคุณบูมยุทธภูมิและน้องหมูกระทะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสัดี
บสวัสดี
ะ
ค่ะโอ้โห
ครับผ
โอ้โห
วันนี้มาในลุคแบบไหนคะ
ม วันนี้มาในแบบว่าผู้รักมากดีน้อยแต่เยอะเยอะแต่มากมากแต่น้อย
เออตกลงมากหรือน้อยหรือไง
เออ ที่
งงนะ
<laughs>
ที่คอที่กี่กะรัตคะ
โอ้ที่คอนี้สำเพ็งค่ะ
ค่ะ <laughs> น่ารักมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ แต่สาเหตุที่ได้น้องหมูทะมาครอบครองก็เพราะเราเนี่ยเป็นสาวนักดริงก์
ค่ะ
ใช่บุมเป็นสายปาร์ตี
อ่่า
มีวีรกรรมอะไรแบบนี้มาบ่อยๆไหมคะ หรือว่าเป็นครั้งแรกที่มีวีรกรรมเด็ดๆแบบนี้
โอ้จริงๆแล้วบูมต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นเพื่อนบูมเนี่ยเขาจะรู้วีรกรรมบูมมีครั้งหนึ่งที่บูมหนักกว่านี้เหมือนกันก็คือการที่บูมเมาบูมเป็นคนชอบเมาแล้วบูมชอบทิ้งตัวบูมเป็น
ค่ะ อ่า อ๋
อ่า
คนชอบแบบทิ้งตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ ค่ะ
คือบูมต้องบอกก่อนว่าการทิ้งตัวของบูมเนี่ยมีครั้งหนึ่งที่อุ้ยหนูเป็นผู้หญิงลูกหนูเป็นผู้หญิงลูกหนูจะทำเสื้อผ้าหนูด้วยไม่ได้คือบูมต้องบอกก่อนนะฮะว่า
อ่ะให้น้องเดิน
มีครั้งหนึ่งที่ว่าบูมเนี่ยเคย
ค่ะ
drink
ค่ะ
ค่ะ
และแอบไปนอนในห้องน้ำ
อ๋
ค่ะ
พอบูม
อ
อ๋อ
ไปนอนในห้องน้ำเนี่ยตื่นมาอีกทีหนึ่งอ่ะคือเที่ยงวัน
อ๋อ
คือบูมนอนในห้องน้ำในผับอ่ะ
ค่ะ
ข้ามคืน
ค่ะ
แล้วพนักงานผับยังไงคะ
แล้วเสร็จปุ๊บ เขา
งงค่ะ
หาไม่เจอไงคือเขาหาไม่เจอแล้วเพื่อนบูมก็คิดว่าบูมกลับแล้ว
เกือบจะแจ้งความแล้ว
สรุปแล้วก็คือว่าสิ่งที่บูมได้ตื่นคือคนมาส่งน้ำแข็ง
อ๋อ
คือเวลาในผับต้องบอกก่อนว่าในผับแต่ตอนที่เขามาส่งน้ำแข็งเขาจะมาส่งน้ำแข็งไอ้ช่วงแบบว่าเที่ยงวันบ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อ่าใช่ใช่ใช่
บูมก็หลับในห้องน้ำอ่ะ
อ่า อันนั้นเป็นวีรกรรมที่ผ่านมา
เออ
แต่วีรกรรมอันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่
เปลี่ยนชีวิตคุณบูมเลยไหมคะ
คุณคะ
โอ้ยเปลี่ยนชีวิตบูมมากเนี่ย
ค่ะ
วีรกรรมครั้งนี้คุณเอาสิ่งมีชีวิตกลับบ้านอะ
ค่ะ
บูมต้องบอกก่อนนะฮะว่าบูมเป็นคนที่ไม่เคยเลี้ยงน้องหมา
อ่า
ในชีวิตนี้ไม่เคยเลี้ยงน้องหมา
เดี๋ยวก่อน ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่มีสัตว์เลี้ยงไหมคะ
ค่ะ
มีไก่ไงบ้านนอกอ่ะบ้านนอกก็มีไก่มีวัว
เอาไม่ไกล ไม่ได้มีหมามีแมวอะไร
ไม่มี
ไม่มี
ดูเหมือนแบบที่บ้านมีสุนัขมันหลายๆตัวแล้วรักสุนัขไม่เลย
เออ
ไม่เลยไม่เลยตัวแรกในชีวิตของบูมเลยแล้วซึ่งบูมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าบูมจะต้องเลี้ยงน้องหมาอะไรอย่าง
ตัวแรกในชีวิต ค่ะ
ค่ะ
เงี้ยคือมันเป็นเหตุการณ์ที่
ค่ะ
บูมก็ งง
รู้ตัวเองไหมคะ ตอนที่อุ้มน้องหมากลับมา
คือตอนที่อุ้มน้องหมากลับมานะครับบูมรู้ตัวเองในระดับหนึ่งคือบูมจำได้เลยว่าก่อนที่บูมจะอุ้มเขามาเนี่ยคือตอนนั้นมันเป็นช่วงตี 2แล้วฮะแล้วบูมเนี่ยมีเกิดการดื่มขึ้นในร้านหมูกระทะ
ค่ะ อ๋
ค่ะ
แล้วบูมต้องบอกก่อนนะครับว่าร้านหมูกระทะที่บูมไปดื่มเนี่ยเป็นร้านประจำของบูม
อ อ๋
ค่ะ
บูมดื่มร้านเนี่ยเอ้ยบูมไม่เคยดื่มร้านนี้เลยบูมกินร้านหมูกระทะร้านเนี้ยประมาณ10กว่ารอบ
อ ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าบูมไม่เคยดื่มนะฮะแต่วันนั้น
อืม
อ่า
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้บูมอยากจะดื่ม
ดื่ม อ่า
ดื่มเสร็จปุ๊บทีเนี้ยแล้วคือบูมดื่มบูมเป็นคนดื่มแล้วบูมแบบว่า
ดื่มเยอะอ่า
ดื่มเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยพอบูมดื่มเยอะมากๆเสร็จปุ๊บทีนี้บูมก็
ค่ะ
ไอ้วันที่ก่อนที่บูมจะเอาอุ้มขึ้นรถเนี่ยบูมจำได้ว่าวันนั้นมันเป็นวันที่ฝนตกแล้วบูมเห็นน้องนอนแบบขดอยู่ข้างถนน
ค่ะ สงสารน้อง
แล้วเราสงสารน้อง
เออ
บูมก็คือจำภาพสุดท้ายของบูมคืออุ้มขึ้นรถ
ค่ะ
อ่า
และภาพสุดท้ายก่อนนั้นจริงๆคือ
ตัด ภาพตัดเลย
เห็นเขากระโดดลงแล้ว
อ่า ก็คิดว่าเขาลงแล้ว
เห็นเขาบูมก็คิดว่าเขาลงไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือตอนนั้นภาพตัดไป
แล้วภาพตัดไปแล้วตอนนั้น
เดี๋ยวก่อน
แล้วแล้ว
แล้วใครขับรถ
เพื่อนขับรถไปให
ไอ้10 กว่าครั้งที่ผ่านมาที่
้
ค่ะ
เราไปทานร้านนี้เนี่ยเราเจอน้องเขาไหมคะ
ไม่เคยเจอบูมเจอ
ไม่เคยเพิ่งเจอวันนั้นวันแรก
วันนั้นวันแรกแล้ว บูมเจอจริงๆแล้วบูมเจอมันมีทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะฮะมีสี
ค่ะ
ค่ะ
ขาวสีดำแล้วก็ตัวนี้
หมูทะมานี่ลูก
แต่ตัวนี้บูมไม่เคยเจอเลยเจอครั้งแรกแล้วก็อุ้มตัวนี้กลับบ้านเลย
ค่ะ โอ้ คือแสดงว่าเอาตรงๆนะคือถูกชะตาแหละแต่ปรากฏ
ใช่
เออ
ว่าภาพมันตัดไปก่อนแล้วพอภาพตื่นขึ้นมาเช้ามาเป็นยังไงคะ
งง
งงคือตื่น
คือบูมต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่แค่หมางง
ค่ะ
บูมก็งงว่าเฮ้ยอะไรวะทำไมแบบ
อ่ะ มาไง
เอ้ยมาจะได้ยังไงคือต้องบอกก่อนนะว่าหลังจากที่ภาพตัดไปเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
บูมแบบว่าแบบเกี่ยงกับเพื่อน
อ่า
แบบว่ามึงเพื่อนที่ถ่ายคลิปฮะ
ค่ะ
ค่ะ
มึงอุ้มไปส่งสิ
อ่
อ่
มึงอุ้มไป
า
า
ส่งสิเพราะอะไรเพราะบูมไม่รู้ว่าหมาตัวนี้มันจะกัดเราหรือเปล่า
อ๋อเออใช
เพราะเราไม่เคยเล่นกับหมาตัวนี้ไม่รู้จักเขาและอีกอย่างเราไม่รู้ว่าน้องเขาเป็นหมาจรจัดหรือเปล่าหรือหมามีเจ้าของหรือเปล่า
่ เราไม่รู้จักเขาอ่า อ๋อ
บูมเลยไม่รู้ว่า
อ่า
น้องเขานิสัยใจคอยังไงก็เลยไม่กล้าอุ้ม
อ่ะ ไม่เพียงเท่านี้วันนี้ค่ะเรามีคลิปป้านึกร้านขายหมูกระทะเดี๋ยวก็จะมาพูดนะคะถึงความรู้สึก ของคุณบูมแล้วก็น้องหมูทะว่าเป็นยังไงค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเหน่งนะครับ เป็นเจ้าของร้านชยาหมูกระทะ2ครับ ก็ร้านตั้งอยู่ที่ถนนเพิ่มสินนะครับ หน้าปากซอยเพิ่มสิน30เยื้องๆกับตลาดเอทีเพิ่มสินนะครับ สำหรับ น้องหมูทะนะครับ หรือบางคนก็เรียกว่าเขียว เรียกว่าโจ้ นะครับ แล้วก็มีชื่อหนึ่งก็คือดัมมี่นะครับสำหรับ ตอนที่น้องอยู่บริเวณนี้เนี่ยบอกถามว่ามีใครเลี้ยงหรือเปล่าต้องบอกว่า อย่าเรียกว่าเลี้ยงครับ เรียกว่าเราช่วยกันดูแลแล้วก็ให้อาหารมากกว่าสำหรับความรู้สึกที่ บูม รู้ว่าบูมรับไปเลี้ยงเนี่ยคือจากกระแสคลิปข่าวที่เขาเมาแล้วอุ้มไปเนี่ย ตอนแรกเราก็แอบเชียร์อยู่ในใจเหมือนกันว่า ถ้าบูมรับไปเลี้ยง รับน้องไปเลี้ยงแล้วจะเป็นยังไงบ้างเนาะแต่พอบูมรับไปเลี้ยงปุ๊บเราก็รู้สึกแบบ ดีใจอ่ะก็คือแบบ
พี่ก็ชื่อนางสุภัตราศรีหงทอง นะใช้ชื่อร้านว่าเจ๊นึก ค่ะ ก็ เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตรงนี้ขายมานานมากแล้ว ความรู้สึกจากใจจริงก็คือดีใจมาก ดีใจมาก ตอนแรกเลยยอมรับเลยว่า ตกใจไงว่าเขาหายไปไหน วันแรกนะ ว่าเขาหายไปไหน เสร็จแล้วก็พอรู้ว่าคุณบูมเอาไปโอ้เห็นภาพ ข่าวที่เขาลงเฟซนะโอ้ดีใจอ่ะเขาไปอยู่ดีมีความสุขแล้วดีใจ ก็ไม่ได้
แต่ดราม่า
นี่ก็เป็นเจ๊นึกแล้วก็คุณนิพนธ์นะคะ
นี่
ที่พูดถึงความรู้สึกบอกไม่ต้องกังวลและเลี้ยงดีขนาดนี้
ใช่ นี่แต่ว่ามีข่าวคุณคะไปทำบุญแล้วพระทัก
ค่ะ คือยังไง
คือบูม
ว่า
คะ
ไปทำบุญวันเกิด
ค่ะ
ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือตอนบูมเข้าไปปุ๊บเนี่ยคือพระทักบูมเลยพระทักบอกว่าเอ้ยชาติที่แล้วอ่ะเลี้ยงอะไรไว้ที่บ้านหรือเปล่าบูมบอกอ๋อมีน้องหมาตัวหนึ่งครับเขาบอกว่าเออชาติที่แล้วอ่ะเป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนหมาด้วยกัน
ค่ะ อ่า อ่า
อ่า
แต่ชาติเนี้ยบูมอ่ะชิงหมามาเกิด
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ก่อน
อ๋อ
คือชาติที่แล้วคือเป็นหมาด้วยกันทั้ง
เป็น
เป็น
คู่
เพื่อนกัน
หมาเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน
เป็นหมาเพื่อน
กันเป็นหมาเป็นเพื่อน
กัน
กันอ่า
กัน
แต่เราทิ้งเพื่อนมา
ใช่บูมทิ้งเพื่อนมามันก็เลยเป็นที่มาของว่าชิงหมาเกิด
โอ้
เหมือนหมูท้าตามมาแบบเพื่อนเพื่อนอย่าทิ้งเรา
ใช
เราต้องได้เจอกั่น
ใช่ฮะ
นะคะ
นี่ก็เป็นความน่ารัก
อือหือ
คือจะบอกว่าตอนนี้เขามีแฟนคลับเยอะ
นี่ครับ
ใช
นะ กับน้องหมูกระทะรวมถึงคุณบูมด้วยนะคะ
่ แต่นี่ เขาแต่งตัวให้น้องหมาน่ารักมาก
น่ารักแล้วมีการถ่ายรูปออกมา
สปอนเข้าไหม
มีบ้างยังรับได้อยู่นะฮะ
ยังรับได้
ยัง
แล้ว
อยู่
รับได้อยู่
เห็นว่าจะมีอีเวนต์ด้วยเหรอคะ
มีอีเวนต์ฮะมีอีเวนต์วันที่ 7 นะฮะ เป็นงาน Dog Show ในธีม
อืม
Dog of Thailand นะฮะ งานนี้บุ้มต้องบอกก่อนว่าเป็นงานที่รวบรวมน้องหมานะฮะ งานเกี่ยวกับน้องหมาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ
ที่ Impact เมืองทองธานี คืองานนี้บุมก็จะขึ้นเวทีด้วยพร้อมกับพี่เก๋ชลดา
ค่ะ
แล้วก็พี่โยยศ
ค่ะ
โอ้
วดีนะฮะ แล้วก็บุมต้องบอกก่อนว่าใครที่อยากจะรับเลี้ยงน้องหมาอะไรเงี้ยให้ไปดูงานนี้
ค่ะ
เพราะว่างานนี้เขามีน้องหมาที่อยากได้บ้านอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะใครที่สนใจนะฮะไปงานนี้ได้นะฮะที่
โอ้โห
เซเลบไปไหมคะ
Dog of Thailand ไปด้วยกันนะฮะไปด้วยกัน
ห
นะ
ออกงาน
มูท้า
คะ
คู
ไปด้ว่ย
รวมถึงช่องทางในการติดตามนะคะ ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะคะ Facebook นะคะ ของคุณบูม อันนี้ฝากไว้ด้วยโหวันนี้เวลาน้อยเหลือเกินต้องขอขอบคุณคุณบูมแล้วก็น้องหมูกระทะมากๆเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
นะคะที่
ขอบคุณค่ะ
เรื่องราวน่ารักบอกเล่าให้เราฟังนะ
ะ ใช่